มีวันนี้ในอดีต เราไปปอกุ้งเผาด้วยกัน ด้วย เป็นปอกุ้งเผาเป็นเวทีที่ ตื่นเต้น แล้วก็ เป็นเวทีที่ใหญ่มาก เป็นเวทีที่ตาตึงในใจเหมือน คือไม่ว่ามองไปข้างไหนก็จะมีคนที่คอยส่งกำลังใจให้เราตลอด ส่งเสียงกรี๊ด ส่งเสียง แล้วความรู้สึกที่แบบว่าไม่มีทางขึ้นไป ไม่คิดว่ามันจะเป็นเวทีใหญ่ขนาดนั้น นี่นะ นุกนุกบอกเลยว่า นี่ นี่ปาย เราอยู่ห้องรับรองที่มีศิลปินระดับประเทศเคยมาแล้ว ศิลปินในตำนานก็เคยมาแล้วนะ เราอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ตกใจ ว่า เราอยู่ในตรงนี้แล้วเหรอ เราอยู่ในห้องรับรองของศิลปิน ที่หลายๆท่านเคยมาอยู่ตรงนี้ ถือว่า โอ้โห มาไกลมากๆเลยนะ และมากกว่านั้นก็คือทุกคน ไปรอ แล้วก็ไปซื้อบัตรตั้งแต่เช้า ไปต่อแถวเรียงคิวกันตลอดเลย
เท้ายังบนถนนไม่เคยกลัวทางฟ้าและฝนต้องอดทนไม่ทนก็อดตาย อาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมาย
ไปจำได้เลยว่าวันนั้นคือก่อนขึ้นเวทีแล้วเสียงกรี๊ดทุกคนเยอะมากมือไปสั่นอยู่แบบนี้ สั่นก่อนขึ้น
ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ
อืม มันเป็นเรื่องหนึ่งในชีวิตที่ สุดยอด ถือว่า เอ่อ เป็นความทรงจำที่แสนพิเศษมากๆในชีวิต ของเด็กพนักงานคนหนึ่งที่ได้มายืนอยู่บนเวทีใหญ่ๆไม่ใช่ในสัตว์ไม่ใช่ในฐานะ backstage แต่คือฐานะศิลปินอีกหนึ่งท่าน ใช่ก็ยังมี นุกคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆด้วยมือที่มือสั่นวันนั้นนุกก็จับมือแล้วก็เดินออกไปไอ้นั่นก็สั่นเหมือนกันนุกก็สั่นเหมือนกัน สรุปมือสั่นทั้งสองคน
ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอลง
อู้ตื่นเต้นขึ้นกันวะมาละ บ่ายสามยี่สิบหกแล้วเดี๋ยวผมไปไปต้องไปอาบน้ำก่อนนะทุกคนไว้เจอกันที่งานคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ
ไม่ต้องกอด ใครใคร
ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณ
แค่เพียงว่าใจ
ที่คอยผลักดันเด็กคนนี้เสมอมาเลยนะครับไว้เจอกันนะครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ
แม้ว่าจะไม่มี
ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
เพียงใครๆก็ไม่
นะครับ ไว้เจอกันครับ
ขอให้รู้ว่า